สวัสดีครับ พบกับแมนอีกครั้งนะครับที่ช่อง Manfit ก็ในวันนี้แมนจะมาทำ Plank Challenge นะครับ วันที่หกนะครับ ก็ได้หยุดพักไปสามวันด้วยกันนะครับ เพราะว่าล้าวท้องมากนะครับ ก็ วันหยุดแมนก็จะไม่นับใน Challenge นะครับ แมนจะนับ เฉพาะวันที่ทำเท่านั้นนะครับ ให้ครบ สามสิบ วัน ก็ใครที่เพิ่งมาดูคลิปแมน คลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ อย่าลืมมาร่วม Challenge ไปด้วยกันนะครับ ก็คือทำ Plank ครบ สามสิบ วันนะครับ มาดูว่าหุ่นเราจะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ ก็โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย วันนี้แมนก็เพิ่งออกกำลังกายเสร็จไปนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า แมนจะ plank ได้นานขนาดไหนนะครับ ในวันที่หกนี้ เริ่ม <coughs> นะครับ ใน Challenge Plank นี้นะครับ มันก็จะ เราสามารถทำ Plank ได้หลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แบบ elbow plank นะครับ แบบ plank แบบวางศอกนะครับ หรือจะเป็นแบบ full plank นะครับ คือการเหยียดแขนเหมือนเตรียมวิดพื้นนะครับ หรือจะเป็น side plank ก็ได้ นะครับ ได้หมดเลยเพื่อนๆนะครับ ทำไมถึงต้อง plank นะครับ เพราะว่าหนึ่งการ plank เรา เล่นได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ด้วยเล่นที่ไหนก็ได้ที่บ้านก็ดีนะครับ แล้วก็สองมันช่วยให้เราเผาผลาญพลังงานได้ดีมากๆนะครับ ต่อวันนะครับ แล้วก็ทำให้แกนกลางลำตัวและหน้าท้องเรากระชับและแข็งแรงขึ้นอีกด้วยนะครับ <laughs> บอกเลยว่าแค่นี้ก็สั่นแล้วนะครับเพื่อนๆ แค่นี้ก็สั่นแล้ว นะครับ ไม่รู้จะถึงสองนาทีหรือเปล่า <laughs> หลังจากออกกำลังกายเหนื่อยๆก็ มาทำ challenge ต่อเลยนะครับ หลังจากที่หยุดไปสามวันก็ พักผ่อนเต็มที่นะครับ นอนเต็มอิ่มมากๆ นี่ สามารถทำ แพลงแบบแบบไหนก็ได้แล้วแต่เราชอบเลย นะครับ ขอแค่ทำนะครับ ดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลยนะครับ การแพลงนะครับอ่า เราจะเล่นวันละครั้งก็ได้วันละรอบก็ได้ รอบละ สามสิบ วิถึง ห้า นาทีก็แล้วแต่ แล้วแต่ความฟิตของร่างกายเราเลยนะครับ แต่ถ้าใครอยากให้เห็นผลไวนะครับ อยากลดไขมันกระชับสัดส่วนได้ไว แมนก็แนะนำว่า วันหนึ่งควรจะเล่น หนึ่งถึงห้า รอบแล้วแต่ความไหวนะครับ ในหนึ่งรอบ อาจจะเล่น สิบ เอ่อ ยี่สิบ วิ ถึง หนึ่งนาที สองนาทีก็ว่าไป หรือใครได้นานกว่านั้นก็ได้เช่นกันนะครับ บอกเลยว่า เริ่มเหนื่อยแล้ว นะครับ การแพลงค์ที่ถูกต้องนะครับ ก็ เพื่อนๆเราจะไม่ ห่อสะบักแบบนี้นะ สังเกตไหล่ผมนะ นี่ ถ้าเราห่อสะบักแบบนี้ มันก็จะไม่ได้อะไรนะครับ แล้วก็หลังแอ่นแบบนี้ไม่ค่อยโอเคนะครับ ให้เรา ยกสะบักขึ้นนะครับนี่ ยกสะบักขึ้น ปึ๊บ หลังเราจะโก่งแบบนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็ สะโพกจะไม่แอ่นให้เราบิดเข้ามาหน้า เดี๋ยวทำให้ดูชัดๆนะครับ จะไม่แอ่นแบบนี้ ให้เรา บิดสะโพกเข้ามาหน้า นะครับ แล้วเกร็งค้างไว้ นะครับเพื่อนๆ ถ้าใคร อ่ะต้องบอกก่อน สมมุติว่าใคร แพลงค์ แบบยืดขาแบบนี้ไม่ได้ นะครับ มันหนักไปให้เราวางเข่า วางเข่าแล้วแพลงค์ แบบนี้ก่อนนะครับนี่ วางเข่าแล้วแพลงค์แบบนี้ก่อน นะครับ มาช่วยให้เราเบาแรงมากยิ่งขึ้น สำหรับมือใหม่นะ beginner เลย ถ้าใครไหวแล้วค่อยยืดเหยียดขาออกไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ แพลงค์แบบ side plank ก็เหมือนกัน นี่ถ้าใครไม่สามารถยืดขาออกไปได้แบบนี้นะครับ ให้เรา ให้เราวางขาไว้ แล้วก็ ยกเอวขึ้น ให้เข่าติดพื้นนะครับ และค้างไว้ หรือไม่ นี่มือใหม่ใช่ไหมครับ เราก็ อย่างนี้ก็ได้ วางเข่าแล้วเหยียดแขนตรงก็ได้ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆไหวเลยนะครับ เพราะว่าความฟิตของเราแต่ละคนไม่เหมือนกัน อย่างนี้ก็ได้ ถ้าเพื่อนๆอยากจะ ลดไขมันได้ไวนะครับ ก็แนะนำให้ที่ขาดไม่ได้เลย คือการคุมอาหารนะเพื่อนๆ ไม่ใช่ว่า ต้องคุม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนั้นไม่ขนาดนั้นนะ แค่เราลดของหวานของทอดของมันก็โอเคแล้วนะ พอแล้ว พอแล้ว หยุดเวลาไว้ก่อน ได้ สี่นาที สามสิบเจ็ด วินาทีนะครับ บอกเลยว่า วันที่หกนี้ก็ เหนื่อยมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้ไปทุกๆวันเลยนะ ใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ สามารถเปิดทำตามไปพร้อมกันได้นะครับเพื่อนๆ โอเค ก็สำหรับวันนี้ เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับ แล้ววันต่อๆไป แมนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
I done been through a lot through the struggle I built myself. Now a nigga like the man of the year, but it's crazy I can throw a stack of dubs in the club next day to a show and it'll all reappear. I remember I ain't hot shit. Now I can go and spend a few racks on my ears, and if you want smoke, then it's up there. Ain't no nigga alive in this world I fear. But look at my wrist, it's dancing. Chop on me, do damage. Oh, new L A crib, a mansion. My money keep expanding. Oh, and yo bitch taking my.